เลย
เหมือนกัน
90 90คือการดึงเส้นผมและขนานตรงๆ ก็จะมีไซบางๆแล้วก็เก็บส่วนเกินให้เชื่อมกัน มีความสุขได้บรรยากาศเนาะ
เย็นจุงเบย
มีบรรยากาศดีมาก เท่าไหร่อันนี้คือ90แล้วมา
120
120ก็คือการดึงเส้นผมขึ้น เอามาซอย เห็นไหมล่ะเวลาที่เราเรียนเนี่ยเราจับจังหวะได้แค่90วิธี90กับ120เท่านั้นวิธีการซอยไอ้45ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือ ตั้งทรงก็คือ45ตั้ง ตั้งเป็นรองทรงก่อนแล้วส่วนนี้เราก็ซอย120 90มันมีแค่2จังหวะ ข้างนี้เรายังไม่ได้ตัดนะ เมื่อกี้เนี่ย120กี่ครั้ง2แล้ว90 90แค่2ครั้ง เพราะว่ามันช่อนี้แล้วมันมาด้านข้างแล้วนี่ไง90 2ครั้งเอง ไอ้3ครั้งนี่อยู่นี่ แล้วมาฝั่งนี้ล่ะ
อย่างละครั้ง
อย่างละครั้ง1ต่อ1 90แค่1ครั้ง เนี่ยสูตรการซอยจริงๆมันมีอยู่แค่นี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลย นะคะนี่พอต้นคอเนี่ยเราอาจจะทำยังไม่สวยเราก็ เท่าไหร่ที่ผมถูกดึง
45
45ทำให้เรียบร้อย คือตั้งให้จุดทุยหรือความยาวให้อยู่เท่ากัน นี่แหละความยาวของกรรไกร ทีนี้เหลือด้านหน้าด้านหน้าอะไรนะ
ไม่รู้นะ
ด้านหน้าเสย
ด้านหน้าเสยทีนี้มาแล้วทรงเสยมาแล้ว
นิดนึง นิดเดียวนิดเดียว ใช้เองเป็นเองนะ
ด้านหน้าเสยก็คือการหวี เสยขึ้น
นี่จะไปที่บ้าน
เนี่ยด้านหน้าเสย นี่พอเสยปุ๊บ กำหนดความยาวก่อน45ตั้ง ว่าเราจะเอาความยาวไว้แค่ไหน45ตั้ง45ตั้ง พอ45ตั้งแล้ว
เก้า
90 ตั้งเลย เอา45เป็นเกณฑ์ ตัว45ที่ตัดไปแล้ว โค้งตามลูกศีรษะลงมานิ้วเราเริ่มโค้งตาม โค้งตาม <laughs> อีกนิดนึงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว <laughs> นิ้วเราโค้งตามช่อต่อไป90หมดเลย นิ้วโค้งตามรีบแล้ว นิ้วโค้ง ทำให้ได้3ครั้งนะ
เอาตรงนี้
เดี๋ยวฝั่งนี้เดินอ้อม โค้งตามนิ้วเรามา โค้งตามนิ้ว3ช่อเรียบร้อย เสร็จแล้วมาฝั่งนี้นิ้วเราต้องลงแล้ว เพื่อที่เราจะได้เป็นโค้งตามรูปศีรษะ นิ้วโค้ง นิ้วโค้ง อันนี้คือทรงเสยนะ นิ้วเราต้องอยู่อย่างนี้ ทีนี้ผมก็จะเสย ทีนี้งานตกแต่งว่าตรงไหนยังไม่สวยเราก็เก็บ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม มาซอยกันตอนจุดนี้พอดี ขอกรรไกรฟันหน่อย
ซอยเวลาได้เหมาะป่ะ
ได้เหมาะมาก แป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว